สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ซึ่งเป็นวันแรกนะครับที่มีการใช้มาตรการการเดินทางข้ามจังหวัดอย่างเข้มข้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวผมเองอ่ะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ที่พัทยาครับ ผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปที่กรุงเทพ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นสีแดงเข้มโดยทั้งหมดเลยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้หรือไม่ บรรยากาศในการเดินทางเนี่ยจะเจอด่านมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เพราะว่าตัวผมเองตอนนี้ก็มีเอกสารในการทำงานที่พัทยา ก็จะมีในเรื่องของการเดินทางไปกรุงเทพพัทยาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แล้วก็เมื่อวานผมได้ลง ทะเบียนออนไลน์ของ ที่เป็นโควิด -19 ผมก็ได้ลงเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงก็มีเอกสารเรื่องของการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถ ผ่านด่านตรวจได้หรือเปล่านะฮะ ก็มารอลุ้นกันดูครับว่าวันนี้ภารกิจผมจะ สำเร็จหรือว่าจะล้มเหลวไปดูกันเลยครับ ไปครับ เดินทางไป
ขับต่อไปบนทางพิเศษสาย S1 อีก 8 กิโลเมตร
โอเคครับสำหรับวันนี้ภารกิจเดินทางของผมจากข้ามจังหวัดก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราเตรียมเอกสารครบถ้วนโอ้โหนะฮะเอกสารครบถ้วนแต่ก็ไม่ได้ เจอ ด่านตรวจอะไรนะฮะก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับเพราะผมเชื่อว่าแต่ละวันก็น่าจะมีจุดตั้งด่านที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ สำหรับใครที่ไม่มีภารกิจจริงๆก็แนะนำก็อย่าเดินทางดีกว่าครับร่วมมือช่วยกันดีกว่านะฮะแต่วันนี้ผมมีภารกิจสำคัญที่ต้องมาจัดการนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ